สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ในวันนี้คุณครูกัลยรัตน์จะมาสอนประวัติศาสตร์ให้กับนักเรียนนะคะ เรื่องที่คุณครูจะนำมาสอนในวันนี้ก็คือ ปฏิทินค่ะ สำหรับเรื่องปฏิทินเนี่ยก็ยังอยู่ในตัวชี้วัด ใช้คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เรามาดูปฏิทินกันเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างปฏิทินที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ แต่คุณครูก็จะบอกไว้ก่อนว่าปฏิทินเนี่ยอาจจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปที่บ้านนักเรียนอาจจะมีปฏิทินที่หน้าตาไม่เหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ อาจจะมีการจัดวางในเรื่องของวันเดือนปีที่แตกต่างกันไปก็ได้นะคะ ปฏิทินเนี่ยก็มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน อย่างที่เราอาจจะได้พบเจอหรือเห็นก็อาจจะมีปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ ปฏิทินแบบแขวน และปฏิทินอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอยู่ในโทรศัพท์ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ สามารถใช้ดูปฏิทินได้เหมือนกัน ค่ะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนดูปฏิทินกันนะคะ ว่ามีวิธีการดูอย่างไรและดูวันสำคัญอย่างไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้มองภาพรวมก่อน การดูปฏิทินเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับตารางเห็นไหมคะ ตารางเนี่ยก็จะบอกวัน วันก็คืออย่างที่เรารู้จัก ก็จะมีวันจันทร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ ก็จะเป็นเรียงไปแบบนี้เลยนะคะ ก็จะบอกวัน ซึ่งอย่างเช่นในวันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์ของเดือนนี้นะคะ ก็จะมีวันที่เท่าไหร่บ้าง มีวันที่สอง วันที่เก้า วันที่สิบหก เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือ กรณีที่อยากรู้ว่าวันนี้วันที่นี้ตรงกับวันอะไร วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ หรือวันศุกร์ วันเสาร์ เราก็สามารถดูจากปฏิทินได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ต่อมานะคะ มาดูหมายเลขหนึ่งกันเลย หมายเลขหนึ่งเนี่ยก็จะบอกเดือนค่ะนักเรียน เดือนนี้นะคะในปฏิทินตัวอย่างของคุณครูก็คือเดือนเมษายน เมษายนถ้าเรานับเนี่ยก็จะเป็นเดือนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเดือนที่สี่พอดีเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็เขียนมาให้ด้วยว่าเป็นเดือนสี่นะคะ ศูนย์สี่ เมษายน ถัดมาค่ะ หมายเลขสองเป็นปี ปีเนี่ยเขาก็จะบอกทั้งปีพศ และปีคศเลย พศก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ เป็นแบบไทยนะคะ ส่วนของแบบสากลก็จะเป็นคศหรือคริสต์ศักราชนั่นเองค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ในนี้นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคำว่า April มาด้วย April เนี่ยก็คือแปลว่าเมษายนนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ หมายเลขสามจะเป็นวันพระ ที่คุณครูเป็นตัวอย่างตรงนี้มาให้เนี่ยก็คือจะเห็นได้ชัดหน่อยว่าเป็นวันพระก็คือจะมีรูปพระจันทร์อยู่ในช่องของวันที่ด้วยนั่นเองนะคะ จริงๆก็เป็นได้หลายแบบ อันนี้คือพระจันทร์เต็มดวงก็เป็นวันพระเหมือนกัน อันนี้พระจันทร์แบบครึ่งเสี้ยวก็เป็นวันพระเช่นเดียวกันนะคะ บ่งบอกถึงวันพระนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ หมายเลขสี่ วันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัววันที่ จะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ก็จะบอกถึงวันหยุดหรือวันสำคัญนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ หมายเลขห้า หมายเลขห้าก็จะบอกตรงตัวเลยค่ะ ก็คือบอกวันที่ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีดำก็คือบอกวันที่เป็นตัวเลขเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ค่ะ จะให้นักเรียนดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในด้านล่าง ตรงนี้เขาเขียนว่า หก วันจักรี หก วันจักรีก็หมายถึงวันที่ หก ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันสำคัญก็คือวันจักรีนั่นเองค่ะ วันจักรีก็ถือว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เช่นเดียวกัน มีความสำคัญก็คือเป็นวันจักรีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีดู วันสำคัญส่วนใหญ่ก็จะบอกไว้ในปฏิทินนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้างล่างแบบนี้ หรือบางแบบก็จะเป็นด้านข้าง หรือบางแบบก็อาจจะอยู่ในช่องของวันที่เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ทีนี้หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องปฏิทินกันไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูโอปอก็มีงานมาให้นักเรียนนะคะ ก็จะเป็นใบภาระงาน วิชาประวัติศาสตร์จะเป็นสองใบนะคะ สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นงานปฏิทินทั้งสองอันเลย ใบแรกเนี่ยก็จะให้นักเรียนดูปฏิทินค่ะ แล้วให้บอกว่าหมายเลขหนึ่งคืออะไร อย่างที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้หมายเลขหนึ่งคืออะไรคะ คือเดือน หนูก็ตอบเลยค่ะ เดือนแบบนี้นะคะ ก็ตอบมาให้ครบข้อคำถามที่คุณครูถามไป ส่วนแบบที่สองเนี่ย ก็จะให้นักเรียนได้ดูปฏิทินก่อนนะคะ แล้วก็ตอบตามข้อคำถามตั้งแต่ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ อ่านให้ครบแล้วก็ตอบมา อย่าลืมความแตกต่างระหว่างวันกับวันที่นะคะ ต่างกัน วันก็คือวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ ส่วนวันที่ก็คือบอกเป็นตัวเลขมานะคะ แบบนี้ โอเค แล้วก็การตอบคำถามเนี่ย อย่าลืมเรื่องช่วงการบอกเวลาอย่างที่คุณครูเคยสอนไปนะคะ ที่จะมีวันในช่วงอดีต ปัจจุบันหรืออนาคต สิ่งเหล่านั้นยังคงต้องนำมาใช้ในการตอบคำถามในใบงานเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ